สวัสดีครับ ผม Plant3Dtutor ครับ สำหรับในวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาแสดงวิธีการนะครับในส่วนของการ create equipment นะครับ โดยเขาจะมีฟีเจอร์ใหม่ในเวอร์ชันของ 2017 นะครับ ก็จะมีในเรื่องของ ตัวเคสนะครับของ ladder นะครับ แล้วก็ตัวแพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็ handrail นะครับ ตรงนี้ จะมาดูว่า เขาทำกันยังไงนะครับ โอเค เริ่มต้นด้วยการลบนะครับ equipment ทั้งหมดทิ้งไปก่อนนะครับ ทีนี้ผมก็มาเปลี่ยน view นะครับ เป็น Southwest Isometric นะครับ แล้วก็มาที่ Home นะครับ แล้วก็มาที่ Equipment นะครับที่นี่ แล้วก็เลือก Create ในส่วนของการ Create Equipment นะครับ ก็จะมี Equipment อยู่หลายประเภทนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเลือกใช้เป็น Vessels นะครับ ที่นี่เป็น Standard ของเขานะครับ แล้วก็มาปรับค่าโดมด้านบนก่อนนะครับ เท่ากับ 2,000 นะครับ เท่ากับ 2,000 นะครับ ทีนี้ผมขยับหน้าจอมานะครับ แบบนี้ก่อน แล้วก็ ในส่วนของตัว body ของ Vessel นะครับ ตรงนี้ก็เท่ากับ 2,000 นะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ เท่ากับ 3,000 นะครับ โอเค ส่วนตรงนี้นะครับ 2 ตัวนี้ผมลบทิ้งไปก่อน remove นะครับ แล้วก็ remove นะครับ จากนั้นกด create สิ่งที่เราจะได้ก็จะเป็นvessel ตามปกตินี้นะครับ ทีนี้ผมก็ เลือกไปวางที่ตำแหน่ง x y z เท่ากับ0โดยการพิมพ์ 0 0 0 นะครับ แล้ว enter นะครับ แล้วก็ระบุว่า 0 องศาของแท้ง นะครับ องศาของแท้ง 0 องศาอยู่นี่นะครับ กดคลิกซ้ายนะครับ โอเค เราได้ส่วนแรกแล้วนะครับ ทีนี้นะครับผมก็คลิกขวานะครับขออภัยคลิกซ้ายนะครับ จากนั้นคลิกขวาเลือก modify equipment นะครับ เพื่อที่จะ add ในเรื่องของแพลตฟอร์มเข้าไปนั่นเองนะครับ ก็ให้คลิกที่ cylinder นะครับ ตรงนี้แล้วก็ ให้เข้ามาที่ add trim นะครับที่นี่ แล้วเลือกแพลตฟอร์ม นะครับ แพลตฟอร์มตัวแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่ากันก่อนนะครับ ก็มาดูค่าแรกนะครับ เดี๋ยวค่า support นะครับ ทิ้งไว้ 2 ก่อนนะครับ ส่วนรูปแบบของแพลตฟอร์มนะครับ จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ คือแบบวงกลมกับแบบสี่เหลี่ยมนะครับ หรือ circular กับ rectangle นะครับ ทีนี้ support setup นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเลือก member นะครับของ support ว่าเราจะใช้ member แบบไหนนะครับ ก็จะมี shape standard อยู่หลายประเภทด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็ทิ้งไว้ default นะครับ เป็น AISC นะครับ กด cancel ไปนะครับ ทีนี้ในส่วนของ angle นะครับ ด้าน A ตรงนี้ angle ตรงนี้ นะครับเซตเป็นที่ 90 องศานะครับ เริ่มที่นี่นะครับ เซตเป็นเริ่มที่ 90 องศา โอเค ทีนี้ ผมก็จะมากด apply ดูจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง นะครับ ก็ปรากฏว่าเขาจะมีนี่นะครับ แบบนี้เกิดขึ้นมานะครับ เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ผมขยับจอมาแบบนี้ก่อนนะครับ จะได้มีพื้นที่ในการ setup นะครับ จากนั้นผม select นะครับ แล้วก็เลือก modify equipment อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ตั้งค่าในส่วนของค่า A ไปแล้วนะครับ ต่อมาเป็นค่าของ A1 นะครับ A1 ตรงนี้ผมให้เท่ากับ 270 นะครับ กดนะครับ มาที่นี่ปึ๊บ นี่นะครับ แล้วก็ A2 ตรงนี้ทิ้งไว้ 45 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของ G นะครับ ค่า G เท่ากับ 50 นะครับ ค่า H ความสูงตรงนี้ผมให้เท่ากับ 3,000 ให้อยู่ด้านบนเลยนะครับ ค่า W เท่ากับ 1,000 เหมือนเดิมนะครับ แล้วทีนี้ก็ในส่วนของ Create Ladder นะครับ เลือก Yes นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Create Platform นะครับ เลือก Platform Right นะครับ แล้วก็ View Case ที่นี่นะครับ จากนั้นนะครับ ค่า G1 นะครับ เท่ากับ 180 นะครับ แล้วก็ค่า H1 นะครับ ค่า H1 ตรงนี้นะครับ ผมให้เท่ากับ 3,500 นะครับ แล้วก็ค่า O นะครับ ก็ทิ้งไว้ default นะครับ จากนั้นกด apply ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น กดโอเคนะครับ ทีนี้ ก็จะพบว่านี่ฮะ เขาจะมีแพลตฟอร์มขึ้นมาแบบนี้ โอเคนะครับ ทีนี้เราสร้างชั้นบนได้แล้วนะครับ ต่อมาเรามาสร้างชั้นที่2นะครับ ก็โดยการคลิกนะครับที่นี่ จากนั้นคลิกขวานะครับ แล้วก็ modify equipment นะครับ อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้นะครับ เราก็จะ add shape เข้าไปนะครับ โดย shape ตัวนี้นะครับ จะเป็น body ของตัว vessel ที่นี่นะครับ เลือกที่ add shape นะครับ แล้วก็เลือกเป็น cylinder นะครับ ทีนี้ตั้งค่า cylinder นะครับ ความ diameter นะครับ 2,000 ความสูง 3,000 เท่าเดิมนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่บันไดชั้นล่างนะครับ โดยไปเลือกที่ add trim นะครับ เราเลือกแพลตฟอร์มนะครับ ทีนี้ก็มาตั้งค่านะครับ ในส่วนของตำแหน่งด้าน A นะครับ เท่ากับ 55 นะครับ A ตรงนี้นะครับ ทีนี้ค่า A1 นะครับ ปรับองศานะครับ มาเท่ากับ 35 นะครับ หน้าแคบตรงนี้ 35 องศานะครับ ทีนี้ลองกด apply ดูจะมีอะไรเกิดขึ้น เห็นไหมครับ จะมีบันไดต่อมาด้านนี้แล้วนะครับ ทีนี้ลองกดโอเคไปก่อนนะครับ เพื่อจะยกขึ้นมาให้ดูชัดๆนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ เลือก modify equipment นะครับ ทีนี้ก็มาที่แพลตฟอร์มนะครับ คลิกไปเดิมนะครับ ส่วนค่า G นะครับ 50 นะครับ ค่า H นะครับ ปรับความสูงเท่ากับ 2,500 นะครับ แล้วก็กด แล้วก็คลิกมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ apply เขายกขึ้นไหมขึ้นมาละ ทีนี้นะครับ เขาจะต่อกันคือเหมือนกับเดินขึ้นมานะครับ ขึ้นแพลตฟอร์มแล้วก็เดินไปอีกชั้นหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้ก็มาดูค่าด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับค่า h1 นะครับค่า h ตรงนี้นะครับ h1 ก็ปรับเท่ากับ 4,000 นะครับ ความยาวของบันไดนะครับ ตรงนี้เท่ากับ 500 เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นกดโอเค นี่ครับจะมาลักษณะนี้นะครับ เราก็จะได้แพลตฟอร์มลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวก็มาปิดในส่วนของ bottom tank นะครับ ด้วย Terrific Head นะครับ ก็ select นะครับที่ equipment นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ modify equipment นะครับ แล้วก็เป็นเลือก add shape นะครับ เลือก Terrific Head นะครับ จากนั้นกด apply นะครับ ทีนี้ก็มาใส่ในส่วนของอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นคือเรื่องของ sketch นะครับ ก็เลือก sketch ที่นี่นะครับ จากนั้นกด apply นะครับ skirt ตรงนี้ผมใช้เป็นค่า standard นะครับ แล้วกดโอเค นี่ครับ เราก็จะได้ในส่วนของ equipment vessels นะครับ พร้อมกับ ladder นะครับ แล้วก็ platform handrail นะครับ ไว้ใช้งานนะครับ นี่คือฟีเจอร์ใหม่ของ Autocad Plant 3D เวอร์ชัน2017 ครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ดูแล้วนะครับรู้สึกว่าโอ้อยากเรียนเหลือเกินนะครับจะเรียนได้ยังไงนะครับเรียนที่ไหนนะครับผมก็มีให้เรียนทั้งแบบออนไลน์ออฟไลน์นะครับออนไลน์ก็จะมีที่ Skill Lens นะครับเข้าไปหาในหมวดคอมพิวเตอร์นะครับก็จะมีสอนโปรแกรม Autocad Plant 3D อยู่นะครับหรือจะเรียนกับ Facebook นะครับชอบเล่น Facebook มากกว่านะครับถนัดมากกว่าก็เรียนที่ Facebook Close Group นะครับเดี๋ยวติดต่อผมมานะครับเดี๋ยวพาเข้า แล้วก็จะมีในแบบออฟไลน์นะครับสำหรับท่านที่อินเทอร์เน็ตไม่เสถียรนะครับ ก็สามารถเอา DVD ไปเรียนได้นะครับ ซึ่งในเวอร์ชันนะครับที่ผมสอนล่าสุดคือเป็นเวอร์ชัน 2016 นะครับ หลักสูตร 12 ชั่วโมง Intermediate รับรองได้ครบใช้งานเป็นเก่งแน่ครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณมากครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อตามที่อยู่ที่ขึ้นทางหน้าจอตอนนี้อยู่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ